ดูค่ะ ดูนางค่ะ เหมือนนางจะไปเตะฟุตบอล
จ้า
<laughs> จะไปทำอะไร ฮะ จะไปเตะฟุตบอลเหรอ เขาจะไปขุดขี้งัว เพื่อไปใส่ถุงเท้ามาสิแตกอีหยังอันนี้ โอ้ย มันบ่ได้เบิ่งบ้านเบิ่งเมือง ซะไปใส่กระโปรงมาใส่มาแล้ว พี่น้อง สวัสดีตอนค่ำๆ ว่าสิพากันไปขนฝุ่นลงนา แต่ว่ายางรถไถแบนตะแลตแต่แต่ ก็เลยสิได้ไปขุดไว้ซื่อๆ ค่ะ ขุดขุดขุดกอดกล่องกล่องไว้ ในคอกในนานี่แหละจ้า ได้เพิ่มพลังแมงจีนูนทั้งวัน วันนี้มีแฮงตึงๆ เฮ็ดเวียกนะคะ เวียกแรกนะคะ ของการลงนา เอามาถือเอาอันนี้นะ อุปกรณ์เธอน่ะ มันเข้ากัน <laughs> พี่น้อง
ต้องไปเอากระเป๋ามา
เอาไม่นะ ไม่ได้เอา เอา
ทำไมมันจะไม่เข้ากัน
เข้าหม่องใด อันแต่งตัว
ไม่ได้มีใครว่านะ
ไปขุดขี้นะ ขุดขี้วัวนะโว้ยมึง เอามาดูสภาพ ดูสภาพนางสี ดูสภาพ
นาง
สี ใส่ผ้าถุง ส่วนนางลิโอก็ใส่อะไร ใส่ถุงเท้า โอ้ ขุดไว้ ขุดไว้ มื้ออื่นให้พญารัตน์เอาอันเต้าลมมาสูบ มันแปรแต่ละแต่แต่อยู่ มา ตำมา ตำมา มาเลือกเอาว่าคุณจะเอาอันไหน จี้สร้อยคอทองคำเลือกได้นะคะ ขุดจ้ะ ขุดจ้ะ มากองไว้ตรงนี้แหละ มีแต่ฝุ่นนี่แหละ ที่แรกว่าสิขุดแล้วก็สิอันตักใส่รถเลยพี่น้อง แต่ว่า <laughs> รถเรายางแบนนะคะ เนี่ย มันก็มีแต่ฝุ่นนะเนี่ย ใส่ไฮ่นาไฮ่โล่งไว้พี่น้องเอ้ย เอาลงใส่ทั้งเฟืองเลยสิพี่น้องเอ้ย ตรงนั้นมันแข็งไหม จะกวดไปทำไมทางนั้น
ก็กวดกองไว้นี่ไง
ก็กองมาไว้ที่รถนี่ มันจะเข้ามองเดียว อันนั้นรถเธอ มันหนดากเข้าบ่ได้ เมื่อมองเดียวกัน นี่ มันจะเฟือง เดี๋ยวลองใส่ทั้งเฟืองโลด มันจะเน่าซะก่อน ตกลงมันได้ฝุ่นหรือมันได้แต่ฟาง เออ เสียงทำไมอะ มีแต่ฝุ่น ขี้วัว มันเหยียบ ได้แก็บนะ โอ้ย มันเหยียบ คนซั่วๆ ลงมาให้หลาย ดำๆ เนี่ย ใส่ขี้มันทั้งนั้นแล้วมันเหนียวใส่ จกก็ได้ โอ้ย มีแต่หนอน หนอนเต็มเลย น้ำก็บ่ถือลงมากินอีกนะ โอ้ย มาร้อน มาร้อนแค่นา โคตรอะไร เฮ็ดเวียกนี่คือเมื่อยแต่บ่พี่น้อง บ่ได้คือกินเลย กินนี่บ่ได้เมื่อย เฮ็ดเวียกนี่บ่เมื่อยแม่มันแท้บ่ สดน้ำหน่อย เร็ว แข็งแรงหน่อย แข็งแรงหน่อย เร็วๆ โอเค นี่ ก่อนต้องติดตามแม่มันจะ ขุดกองไว้ก่อนนะพี่น้องเว้ย ขุดจนมันเบิดดินดำพุ้นค่ะ มีสำใดขุดเอาให้มันเบิดค่ะ โอ้ย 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 หลังคาก็รั่วก็ซ้ำสิรั่วนะคะ ถึงเลขสามตัวก็จังสิมาเฮ็ดคอกให้ใหม่ ปูอันคอนกรีตให้โลด ส่วนมาหมดละ ส่วนมาให้มันเบิดหั่นนะ บ่ได้ ก็เอาตัวมองค่อยขุดนะ ฮอดฤดูกาลลงไฮ่ลงนาแล้วนะพี่น้อง โอ้ย หมู่บ้านเมืองเขา อันหว่านกันเบิดแล้วค่ะ ทางนี้เฮาก็สิหาฝุ่นลงใส่ค่ะ เพราะเฮายังมีเวลาอยู่ดอก หลายมื้อ เดียดสุดอันมาตักขี้งัวนี่ดิ แข็งแรงหน่อย <laughs> บ่แล้วดอก หางเสียงก็บ่เป็นตาแล้วดอก สิตาย ตักมื้ออื่นเธอก็เป็นคนตัก เพราะว่าเธอขับรถไม่ได้ไง เอ้า
ไม่ได้เลยสิแล้วไว้อีก
เพราะเธอขับรถไม่ได้ เธอก็ต้องเป็นคนตัก
เธอก็จ้างรถเกรดลงไป เกรดลงไปเลย
เออ จ้างค่ะ อีรวย เมียมึงรวย อีหลอน
ซ้ำเกรดดินลงนี่ มันบอกว่า
ฉันรวยปานนั้นฉันบ่เฮ็ดดอกหน้านั่น มื้อแลง มื้อแลงซ้ำสินอนปวดกระโต ขุดขี้ดิน แบบว่าโดนๆ เขาจังมาเฮ็ดเทื่อหนึ่งอะนะพี่น้องเอ้ย บ่คือขุดแมงจีนูนนะคะ มันตื้นๆ นะคะ มันบ่ได้ใส่แฮงขนาดนั้น ขนาดขุดแมงจีนูนตื้นๆ มันยังสูบเซาเฮาลม พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ขุดแมงจีนูน อาจจะไปขุดแมงกุจีค่ะ <laughs> กินในขี้นะคะพรุ่งนี้ <laughs> กินในป่าในดิน หากินตามท้องไร่ท้องนา งดซื้อ แต่ก็ยังได้ซื้อคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย งดซื้อก็บ่ได้ซื้อแนวหนึ่งก็ซื้อแนวหนึ่งคือเก่า อ๋อย บอกให้ส่วนตัวคอยตัก ผัดไปตักไปส่วนตัวบ่ทันได้ขุด มันก็ส่วนยากล่ะพี่
มื้ออื่นยังสิส่วนขึ้นรถคือเก่า
เอา ส่วนก็หารถมันบ่ฮอดนั่นเด้
มีค่าเท่ากัน สิไปเฮ็ดมันยาก
มาสิแก้ผัด รถก็ยางรั่วค่ะ ถ้าให้พระรัตพญารัตมาสูบลมให้ซะก่อน บังสูบลมของเรามี อ้าย เอาเร็วเร็วเร็ว เบิ่งพี่น้อง อันนี้กล่องของเมียนะคะ นี่กล่องของเมียค่ะ <laughs> อันนี้กล่องของนางค่ะ <laughs> ต่างกันเยอะ เร็วๆ ฉันต่อเวลาให้ ฉันนั่งพักผ่อน ฉันนั่งพักผ่อนให้เธอให้ได้กล่องซ้ำสัน มันบ่คือแต่สุดแหละเนาะพี่น้องเอ้ย
มันสิเกี่ยวเนี่ย
มันบ่คือตั้งแต่สุดแล้ว กูอ่างทางใจ
โอ้ย แอวข่อยไปเบิดแหละ
อะไรมันไปในแอวบ่ได้ใช้งานนั่น
ตายแล้ว
มีไว้มันก็บ่ได้มีประโยชน์
ตาย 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 แอว
อันนี้มันมาใช้งานกับ
แอวข่อยพังเบิด
กับการเฮ็ดเวียกตัวนี้ค่ะ
โอ้ย
ซ้ำนี่ อันนี้มันแค่เริ่มต้นหนู ยังไม่ได้เอาจริงเลย อันนี้มันแค่เริ่มต้นตักฝุ่นลงนาจ้า นี่มันแค่เริ่มต้นนะคะ
ไม่ ไม่ ไม่
ไม่อะไร อันนี้คือบททดสอบนะคะ สอบผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าคุณสอบไม่ผ่าน คุณก็ไม่สามารถที่จะไปเป็นเขยใครได้ค่ะ แม้แต่บ้านนี้ก็เป็นไม่ได้ค่ะ อันนี้คือสบายสุดแล้วนะคะ ไปเป็นเขยบ้านอื่นนะมึงเอ้ย มาเป็นเขยบ้านนี้เมียเป็นคนขับรถไถจ้า อ๋อ
เป็นมาหลายเขยแล้วแหละ
จ้า ก็อยู่ไม่ได้ก็เพราะไม่ผ่านใช่ไหม
ไม่ใช่ หนีเอง
แล้วอันนี้ล่ะ
อะไรนะ
อันนี้ล่ะ
อันนี้เหรอ
อ่ะ
ไม่รู้สิ
จะหนีไหม จะรอดไหม
ไม่รอด โอ้ย จะเป็นบ่คือ
<laughs> ขนาดเจ้าของเองยังว่าบ่คือเลยพี่น้องเอ้ย แล้วคนอื่นเขาเห็นแล้วเขาสิว่าแนวใดซะ ว้าย เขาเลยเดี๋ยวเราได้คนช่วยแล้ว ดีจังเลย อีนี่ มึงมาซอยพี่อ้าย มึงแน่นี่พี่อ้าย มึง
มาแต่ไสเดียวนี่ฮะ
มาแต่สอนกุ้ง
โอ้ย สอนตั้งแต่ขะวะนะผู้ สวัสดีค่ะพี่น้อง
ก็ทำอะไร
เพราะว่าเจ้าเป็นคนเหื่อหลายนั่นเด้ มานี่ค่ะ เจ้าอันขุดหลายๆ มื้อนี้มันเหื่อออกหลาย มื้ออื่นเหื่อเจ้าก็บ่มี ตาย เพราะว่ามื้อแลง
เหื่อเบิด
เหงื่อหมด โพดโพ เด้ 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 สิซ้ำกล่องของข่อยละเฮ้ย เฮ้ย เก่งอีหลีหล่อ
กุ้งน่ะหลายหลายเว้ย
กุ้งอยู่ไส
นั่งลงไม้น่ะ
กินน้ำก่อน
กินน้ำอีกแล้ว
โอ้ยหลาย
เฮ้ย ได้สิซ้ำของข่อยเลย เฮ้ย เก่ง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  เฮ้ย มันต้องได้ยั่วเอาได้
เออ มีผัวเด็กน้อยมันต้องยั่ว
อุ้ย ผัวฉันมัก ผัวฉันน่ะมักเนี่ย มักย่องได้ แล้วมักย่อง
จะมาแต่ไส มาแต่ไส
แล้วก็ตอกหัวตอกฮาว
อ่านแล้วบ่
ค่ะ นางเท้า
ไปค่ะ
นางเท้ามาอะไรคะ สำรอมปอมปี
สวัสดีค่ะ
จะช่วยก็ไม่ช่วย
มาแอบเบิ่งค่ะ โอ้ย บ่มีเวียกมีงานเล่นขี้ค่ะ
ฮ้อนเด้ ฮ้อนโหนโย นี่แหละค่ะ ขี้นี่ก็คือเข่านะคะ
ขี้คือเข่า เออ ค่ะ
ขี้คือเข่าค่ะ วันนี้นางมีนัดค่ะ นัดกับอำมาลา
โอเค
จะไปกิน
นางมีนัด
นางจะไปหาผู้ว่าซั่น
พายหลุยด้วยนะ
หลุยปุด
<laughs>
มันก็ลองมาดูเท้าจักบาท ไปนะแม่ แล้วสิไปทำแผน
โอ้ย กลัวนะเลย
หรือสิไปทำแผนตกกกหมกม่วง
ไปทำแผนดู
อะไรมั่งมี
กูเปิด
มาช่วยด้วย มาช่วยด้วย จุ๊บจุ๊บ
บัวขับก้นอยู่ยังไปป้อน
ช่วยด้วย ช่วยด้วยจ้า เนี่ย ฉันก็ต้องมาเล่นขี้พวกเธอ สมุนมาแล้วค่ะ สมุนมาแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ย มันกะสิเมื่อยๆ แน่เลยเด้ เฮากะสิไว้ส่วนขึ้นรถไถมื้ออื่นนะคะ ขุดกองไว้ก็ได้อยู่ดอก บ่ใส่หลาย ย่านมันหนักก็สิได้สองรถนั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็สิคอยเฮ็ดไปมื้อละนิดละหน่อยค่ะ เฮ็ดเมื่อยหลาย หักโหมหลายก็บ่ไหวค่ะ เฮิงๆ จะมาเฮ็ดเทื่อนึงนี่มันลอยนะคะ มื้อแลงนี่สินอนปวดตัว ถ้าเบิ่งเลยค่ะ
ไม่สิ กูสิสาธิตให้เบิ่ง
โอ๊ย อ้างทางใจนางมาแวะค่ะ นางมาเติมน้ำมัน สิไปหาแล่นไม้ทางใดบุมื้อนี้ นางสิไปหาแล่นทางใดบุ
ไปหาแล่นไม้แถวบ้านนาบงนาบา
ค่ะ ให้มัน
เจ้าอย่ามาหาสาธิตได้ กระดูกเจ้ามันบ่ได้แข็งคือกระดูกนางได้
ฉันน่ะตก ฉันตก ฉันมายืนจึกนะคะ ขาห่านนั่นนี่ ฉันก็ย่างรอบป่า
เล่นขี้นะเมื่อยบ่
เป็นอะไรบะ เป็นอะไร
เป็นอะไรเล่นขี้นะเมื่อย
จะเบิ่งที่ละผลย่อยหยดหยดอยู่
คือว่าอะไรเจ้ามักเล่นขี้อยู่แล้วล่ะ
ขอให้มันหมานนะคะ ขอให้มันหมานค่ะ ไปแล่น
ยังไม่ได้แต่งหน้า ยังไม่ได้หยังเลยค่ะ อาบน้ำเลย
โอ้ย แต่งก็คือเก่าแหละ ถ้ามึงจะแต่งไป เขาเห็นหน้าพี่ๆ นั่นนี่แล้ว เขาก็รับได้นำหน้าพี่ๆ นั่นนี่แหละ สิมางามมาสวยเห็นหยัง
เขาหักเขาก็จะได้หักแบบหน้าแบบนี้ไงนะสาว
ฮ่า มาได้แล้วมันเดือน 6 แล้วได้ คันว่าเราสิได้ผัวเดือน 6 เออ
แม่บอก
แล้วบอกกูจนสิป้าเอาไม่แหละ
เฮ้ย เจ้าอันบัดนั้นไปแล้วว่ะ เอ้า ตอนนั้นคือจึงบ่ได้เฒ่าปานนี้แล้ว
บัดนี้เฒ่าบ่
กับแต่งหน้าบ่
โอ้ย กูเบิดคำเว้า
โอเค พี่น้อง เดี๋ยวติดตามมื้ออื่นกันแล้วกัน สำหรับมื้อนี้กะขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเป็นกำลังใจให้เราด้วยเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผัวข้อยนี่ก็บ่ได้ดูเพราะปานใดดอก แต่ก็เฮ็ดซอยอยู่ บ่ดูก็บ่เป็นหยังดอก คะแนนเฮ็ดซอยก็บ่ได้ว่าแนวใดนะคะ
บ่ได้ดู บ่ดูดอกก็ค่ะ บ่ได้ขี้คร้านค่ะ
ก็ย่องเอานี่แหละ เฮ็ดได้พี่น้องได้ผัวน้อยเนาะ
เออ มึงต้อง
ก็อยู่ในปากค่ะนี่แหละเนาะ สิเฮ็ดซอยบ่เฮ็ดซอยก็ได้
เฮ็ดหน่อยหนึ่งก็อุ้ยย่อง อุ้ยเจ้าเก่งกันเลยเหรอ
เด้น่ะ เบิ่งแน่น่ะ กล่องน่ะ อันนั้นก็ของผัวข้อยก็ยกให้ผัวข้อยน่ะ อันนี้ของข้อยตัวนี้น่ะ ข้อยก็เป็นผู้หญิงเนาะ ข้อยก็เฮ็ดหลายบ่ได้ ดีเจบ่ลูกเนาะ มื้ออื่นมาขนฝุ่นซอยหน่อยเด้อพี่น้อง ไปแล้วจ้า
บ๊ายบายค่ะ
ให้มันหมานนางเฒ่า